ไปดีตอนแรกเน๊อะตอนแรกเฮาหอบแรกฮะนั่งหอมสุดท้ายแล้วเพื่อนหอมเดียวหอมสุดท้ายหอมสุดท้ายเป็นซอยกันใช่ใช่ใช่ตัวซอยใช่ตัวซอยเขาหน่ะไหม่คนหน่ะไหม,ไหมจับจับออจับ,จบอ,อ๋อมันหอดในนี้เพี่น้องเว้ ได้ปลาุกสอน้ำแข็งใหม่อย่พูดนะทีมไม่หันได้ทีมไม่ได้้ันไดไดเนื้อคนว่เล่าตัวเล่าเลยเซี่มันเสิร์ฟไว้หรือเปล่า ตัวนี้แล้วยมหรอป่ามาทันแล้วยมที่น้าเขาบอกท่นแล้วยมทจานยกดเจกิจกวาดจังสี่โอ้ยนี่สันสันบรรยากาศเนาะบาสุกเสียเบียะมาล่างหนึ่งเนาะตัวนี้เป็นเงินบาสุกเองเด้อะนี่ตัวนี้บาสุกเสียเอาเงินจากของเองเนาะเพราะว่ามันบอมอสมพี่น้องเบียะเหล่าเบียะเนาะ เราใส่เงินร้วมได้พี่น้องตอนนัน้นเป็นเงินบาสกเองเด้อย่านว่าอันบบนี้นนก็ได้มาหยิบเน่เป็นอันนี้กินเนาะเมื่เอเช้านี่อารมณหวานมากี่น้อะต,ตอนแรกเลยขวนันนแนแล้วมันอยากน้อยๆนายคำสิงอยากก็เลยอันมอมน,อนี้ผู้สาวหมามาเนาะมืออ่อนมาหยิบ เมนตกปจกน่มั้ยเมื่อนี่วะโอ้จงเจ้อ่าง่าาับประกันามานันนักเสร็จ่อ้ เดี๋ยวนี้พี่นอ้องย่อขึ้นเนาะโอ้สุดออยอดให้ทหาเพิ่นเพราะว่าไม่ไมียู่ฝั่งลุ่มเนาะเพื่อนกันหน่อาโอคนหน่อคนนี้สุขเปลี่ยนกันยออ่อโอ้ยเนื้อ

ขอ,อยำขอ,อยำเงินที่สือเบียกเป็นเงินบาสุกเองเลยญาติที่ยำก็ย้ยอนว่าญานว่าเอติเข้าใจผิดว่าเอาเอาเงินส่วนร่วมไปสืบอมาให้กินเถอะนะบาสุกบอเอาเงินส่วนร่วมไปสือกินเด้อะบาสุกเอาเงินบาสุกเองญาติเกิดมีกระแสด่าหม,มาเนาะบาสุกแพงบ่มาก <laughs> โอ้เงี้ยเขาขอยั้เอาไปฝนก้อนที่ ค่าคยดเป็นมากจิ่วอ่นคุงเอาะมากกว่าน้ำหวานอยู่ว่าจากเนี่ยมีแห่งทำงานเลยมีแห่งมีแห่งมีแห่งกว่าน้ำหวานอยู่เนาะ นี่พี่น้องตอนนี้เพิ่นกระเดื่องนน้เนาะห้องห้องห้องที่สามพี่น้องตอนห้องสุดท้ายกังน,น,น้อยนึงกระเดื่องแหละตอนแรกคนอยากหน่อยในน้อยนึนนงเนาะประมาณสักสามสิบคนเนีย่ยตอนเ้าคนร้ายแน่เพระาะว่าเป็นเหตุเป็นกลุ่มแล้วก็ห้องหนิเป็นห้องร่วมนเนาะเจ็ดร่วมกัน <c oughs> น่ะมันกับ โม้คอยเพาะเป็นไงเนาะตาสตร์เนี่ยน,นี่ซ้อมห่องแบืแบ่อเยอะแล้วเนาะยังมาท่านแหง่องนี้คนเป็นใส่หนามลายลายเนาะใส่หนามลายโปรดใช่ไหมหนามโอ้งต่างบ้านท้าเห็ดผักดูดอกพี่น้องคนทานใส่เมลไทยดังดี หลายคนคนานัท yeah. ah, uh, de ีนาเนาะยืนยืนเฉยๆกับมิ่บาซุกยืนยืนเฉยๆไม่มายืนยื่เฉยๆเราีันเอ๊ะแเหยียบใครเบียบมันเนะบาซุกแต่เหียบคุมาสุกนาอย่างเบบอเหยียบทีว่าได้ออกให้งานซฉยๆ มแห่งเด้ดีวะเป็นแ้วสุ่มเทุ่มเป็นสุมเทดีขาว่าเป็นเห่นห้ามอาหนะเป็น้่น้ามสอยเป็นแ้วตอนหักดีดีใจไม่เป็นก็อดเอาไป้องเลยนม่เป็นก็อดเอาปดี ขวาเดินจนคนโมเดาุดบ้านกับบเดเบิทุกคนไม่ดองเลยคอยกันคอแห้งหมใจกันเกิดกระจนบมดไฟจวันนี้กจัดตีนจัดแนวเบิแล้ว นี่ไปลองลยแต่ยังอันนี้คือ่าวนาอเป็นซอยกันขึ้นน้ำแม่นแหคือแบบอะไรล่ะอ <c oughs> ีตนนเดียวอีตเนนเดียวอย่หน่อเยเป็นคุ้มมาภาษาได้ จะแข่งแต่เอาเหมือนเดียวนะเพห็นว่าเป็นซอยกันเบมือนว่าโคตตองหานะให้มันแล้วยังน้อยเดียวเนาะมีพ่กหัวเป็นสิตอ่อด้วยว่าจากไหนนี่นั่งข้างนอกในซ,อง,ซ,อ,งซองจะห,หนีไปหานอ่ะเนาะถุงกลมอ่ะจะแล้วนี่เหมือนเดียวเลยอือหือเรียกเรื่องคลิปอันนั้น ายจ่ายเงินจะมีอีกอยู่สิบหนึ่ง้ะพี่น้องถ้ากินเพิ่นมาส่งอีกก่อนคอนหนึ่งนายบาสุกัสิอ่านรายสื่อที่เพิ่นอันนี้เนาะรายสื่อที่เพิ่นอ่าบริจาคมาบ่ามีผ่านได้แน่เนาะขอบมุณขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อทั้งผู้ที่สนับสนุนมาแล้วครับผู้ที่โอนเงินมาสวยเหลือทุกทุกดอลลาร์ถูกบาทเนาะขอบมุณขอบใจหลายๆ มาสุกัดกดีใจเนาะที่คนลาวแล้วก็นคนไทยบทิมกันใอยเรือใอยเรือคนจะดอยกว่าเนาะมาสุกัดกเห็ดไดลแค่ลงมือทำพี่เนาะใส่ใเห็ดแด่แค่ลงมือทำอย่างเดียวขาดไปบ่ได้ก็คือซาบะเนาะกับข้อบาท คนในบาทเนานะแ้วก็ทุกๆคนนะพี่น้องที่ซอยกันอยากขอบใจเพ่นน้ำขนมีอ,อาจจะได้คนนงินก็ได้นะตอนนี้อะสีเรียวนาะพี่น้องอางาน,นเดียว ยัองมองเดียวเนาะสำหรับมองแบบเหลววัดเดลยดิคูเหลววัดแล้วแล้ววาสุสิไปถ่ายทางหลังหาเนาะเพราะว่าข้างหนา้ามันขึ้นบะ่อใดแล้วพี่น้องมันใส่ตีนเหยียบบ่อใดแล้วนี่คืออันนี้ต้องมองเดียวมองสุดท้ายนะเนาะเดี๋ยววาสุสิพาไปเบิ่งเด้อแต่ละห้องเป็นแบบลายเนาะเพาะเป็นแล้วเพาะเป็นเหวว่าเป็นเบิเเเเเเ่งกันเป็นจุ อีน <ève S 1> <laughs> ้องพี่น้องเดิมแต่ห้องแหละเดี๋ยวเดียวสีแดงมาทางนี้ยังตามสันนั่นนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนอาหยาดเดี๋ยวไปหยาบมองเพไปแล้วนี่เนสะหายหัวนี่ห้องที่สองตัวนี้ห้องที่หนึ่งของที่สองยังไปเบิ่งของที่สามแล้วบัณฑ์ ห้องที่สมอยู่ตรงนี้แป๊บนีมนี่คือห้องที่สามแต่ว่า้องที่สี่มันมันเขาเบบ่ไไรพี่น้องมันแอบไ้เลยนะกาอ่าน้าต่างนะคนก็อาจไหวปิดไหวเนาะมันก็ได้เขา่ายามีแต่ประตูแต่กล่องมันก็เขา่าบ่เึงอ้าววว้อื้อวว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 ว เบรี้ยงอะไรไปเนาะถากำลังเฮ็ดอยู่ยังมองหันหม,มองสุดท้ามองเดียวผมกอขอบใจเป็นหลายๆ <laughs> ที่เป็นตอนนับฮะเป็นยังดีพี่น้อง <c oughs> เป็นสามัคคีกันหลายบาดนี่ฮะความซามาชีแบบโอ้เต็มแน่นแน่น,นแฟนกลับขึ้นก็พี่น้องว่าก็กลับขึ้นค <c oughs> รับตอนนี้จะแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเต็เน็ตเจ็บร้อยแล้วเนาะนีะ่ สำหรับการเทพผึ่เนาะเป็นสามกีกันร้ายมือเดียวแล้วเลยพี่น้องแล้วก็หินปูนทรายเข้ากันยังเลือร้ายเนาะปโปรเจกต์ต่อไปกันาะจะมีต่ออยู่นี่ปูนปูนรดสิบะสอบสองสี่หกสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสาสอบสิบสอบเนาะเป็นนาจะเทยอยัมองนี้เนาะพี่น้องนี่บอลน,นี่ตันนาเป็นยังไงเทมองถอยังห้างยังวา มาจักสือพี่น้องนี่ก็เทแล้ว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 เด้อแล้วเพิ่งหลังแล้วเรียบร้อยบาดเดียวเลยนี่น้องพี่น้องคือภาพรวมของขุยเหี้ินพี่น้องนี่แล้วจะเท่เพื่อนเนาะพี่น้องเอางบกันยังไปเบิ่องนี้อีกคลิปหนึ่งด้วยวันงบสี่เดียร์สำไรเรื่องการใช้จ่ายนะพี่น้องเนาะ จะมีคลิปหนึ่งถ่ายพันมากก่อนถ่ายยินกระปูนมากก่อนส่วน evet, อันนี้ก็เรื้อร้ายด้วยปูนเดื๋ยอันนี้ใส่เรือจะหลดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเรือยวตังเจ็ดหลดเนาะเป็นสั่งว่าสิบหลดเแต่ใส่แค่สามหลดถึงเองโอ๊ยเพื่อขันเรือกับไปใส่หลายอย่างขนาดเนาะเป็นเหนมีของส่วนร่วมแล้วส่วนปูนใส่ยังเข้ากับซีมอบ์ เขาก็มอบให้แนบานเดี่ยวแล้วนาะพี่น้องเ,เป็นเดี่ยวแต่เป็นจีเฮ็ดยังต่อไปแต่ว่ากันปูนเรือนี่เขากะจีเดี๋ยวว่ากันที่ลังเดี๋ยวว่าจีเฮ็ดอย่งไรต่อไปน้องเจอกะบไหนจะได้ก่อขึ้นเนาะเรือเอาก่อย่างหน่อยก็ต้องประตูนี่แหละประตูของการเนาะก่อนเนาะพี่น้องนี่แหละให้มันได้มีเครื่องเมียนเนาะเมียนเด้วก็นเ,นนเ,นเก็บของที่ว่าสำคัญ เป็นปึ่มเป็นซอเดี๋ยวพอให้คนเอาไปนะคนบวดีเอาเนาะพี่พ่อแม่พี่น,อน้องเนาะมืัอน,น,นี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยเนาะสำหรับเทพพื้นฮวงเฮียนเนาะเพราะว่าซาวบานบานน้ำแทงเมืองโค้งเซโดนแกวงสารวันเพิ่นสมมามัคคีกันดีร้ายพี่น้องสุดยอดด้วยเหลืองสมมามัคคีเพิ่นแบบว่ามือเดียวเละนะพี่น้องคิดเบิง่งเอาซีฮองอะไรกับทั้งนาอีก หของท้องเฮียนะส่ทธิ์ของเฮียนที่ห้องมันยังเห็ดแล้วเนาะภายในมือเดียวบึกบืนขนาดพี่น้องเยส่วนอุปกรณ์เนากับเรือหลายเนาะนี่กินแหดินทรายยังใชมาส่งอีกรถหนึ่งเนะาะเพราะว่ามาสั่งไว,ว้เลยเรือประมาณสี่กองสี่กองเป็นสั่งพอดีเป็นคำนวณมันเหลือแหละกัมันเหลือโบเมนมันเหลือหรอ,หอ,หอ,หอกพีนกนก่น้องกับป้าไปเฮ็ดต่อไปอีกเนะาะแต่นี่มีงบพ่อบาสุกัสีอันนี้เนาะ ก็ขึ้นไปอีกให้เพื่อนอีกแต่ว่างบมันสีหอดทำไรกับเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องกันอากขอบอกขอบใจเบอร์สุขูสุข่นเนาะเป็นต้นแมนผู้ที่อ่าทรงเงินมาให้เนาะทั้งายๆทางขอบอกขอบใจขอใหยอย้มีเหมือนคนยืดลำด้วยลำด้วยเบอร์สุขูสุข่นเดอ้อพี่น้องสำหรับมีไพ่แนวบาวสุกัสิไปอ่านในคลิปต่อไปเดอ้อในคลิปจ่ายเงินนั้นแต่ก็ขอบใจพอนนอะะอใ่อบานสเนาะเกย์ในโฮมทางบ้านน้ำแทงเนาะ ขอบอขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบใจซาบ้านน้ําแข็งแต่ก็ขอบใจทีมงานอินดีเนาะที่มาซอยกันในเมือนี้นเนาะจีกมาซอยมาอย่างไนีพี่น้องพวกเขาหน้าจะแบบว่าเออมากับบริษัทอยเพื่อนนะไม่จะยืนเบื้องตื้อเพราะเพื่นบ่อยเพื่นม่อยเหตุเนาะเพื่นเกรงใจพี่น้องเลยกฝา,ากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวซุกเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบายบายถ้าใครอยากซอยเหลือยดดีว่ายอย่างกบบติดต่อเฟซบ่าวซุกมาเลยเด้อพี่น้อง ยวสีให้คำตอบอีกต่อไปว่าสีเห็ดยังเพิ่มเนาะแต่ว่าคำตอบที่แน่นอนก็คือเห็ดประตูเนาะประตูห้องการอยู่พุ่นอยู่บนเนาะ,ะเพื่อเหมี่ยนคล้องเหมี่ยนสิ่งฮะเดะใคพี่นอองบายบายเด้อเจอกันคลิปนะ